ไอ้เฟซกูกลัวมึงจะ จะดึงทำไมอ่ะ
สมาธิไม่หัวเราะอยู่เฉยๆ เออสมาธิหน่อยสมาธิหน่อยสมาธิหน่อยเก่งตัวไว้เก่งไว้เก่งไว้เก่งไว้
ไม้ลื่นจัดเลย
เก่งไว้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  เก่งตัวไว้เก่งตัวไว้ภู
ไม้ลื่นไม้
อดทนหน่อยดิ
ไม้ลื่นโค้ช
โทษโทษโทษ
เก่งตัวไว้เก่งตัวไว้เก่งตัวไว้หน่อย เก่งตัวไว้เก่งไว้ข้าวมึงอย่าหัวเราะทำไม
อุ้ย
เก่งตัวไว้
เหยียบ โอ้ย
สิบวิ ข้าว
โอ้ย โอ้ยไปมันไม่ตรงว่ะ
เก